หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 โอ้ เอาหมดเลยเหรอ สวัสดีจ้าทุกคน มาเอาหน่อไม้จะไปเผา วันนี้เราจะกินหน่อไม้เผานะคะ เรามาเอาหน่อไม้อีกแล้ว โอ้ย ไม่ได้มาดู ยาวหมดเลยทุกคนเอ้ย ได้หลายหน่อเลยรอบนี้ ละยาวแล้ว ปล่อยให้ยาว เราก็จะเอาไปเผาเนาะ ตัดยาวๆไปเลย เดี๋ยวเราก็ตัดออกทีหลัง เพราะว่าเราจะต้องไว้จับด้วยเนาะ เวลาเราเผา รอบนี้จะเอาไปทำหน่อไม้เผา เอาคุณนายเอาตะกร้ามาให้สิคะ เอาตะกร้าไปใส่เนาะ วาง ระวังมดแดงไฟ มีแต่หน่อใหญ่ๆเลยทุกคน ดูเบิ่งหน่อนี้เด้อ เผาแล้วเราก็จะใส่ตู้เนาะ ถ้ากินไม่ทัน วันนี้เราจะเอาไปทำหน่อไม้เผาซุป หน่อไม้เผา แกงหน่อไม้เผาก็ได้เนาะทุกคนเนาะ โอ้ย คือไม่ออกละอันนี้ โอ้ย เอาหมดแรง <coughs> โอ้ย เสียมเราอยู่ไหนวะ เอาเสียมดีกว่า เสียมดีกว่าทุกคน มีดไม่คือดอก หนึ่ง สอง ปึ๊บ โอ้ย โอ้ย มันแก่เว้ย โอ้ย <laughs> สับหน่อไม้ไม่ตรงกับที่เลย ได้กินบ่เนาะ สับขึ้นไปเรื่อยกินเว้ย สับขึ้นไปเรื่อยไปเรื่อย นี่ อันนี้หน่อใหญ่ ถ้าหน่อยาวเราก็เตรียมมีด พัน คุณเด้ อันนี้ตัดเพื่อให้เขาแตกเด้อนี่ทุกคน จะตัดเอาตรงนี้เฉยๆหรอก แต่อันนี้จะตัดทิ้งเนาะ โอ้ หน่อใหญ่แท้ อันนี้จะเอาได้ไหมเนี่ย เสียมเซาะเอาเนาะ เดี๋ยวให้ตาเอาอัน ให้ตากล้องเอา เพราะว่ามันอยู่ในนั่นโพด อยู่ในกอโพด ได้แล้วหนึ่ง สอง สามหน่อแล้ว มีแต่หน่อใหญ่ๆเด้อบัดทีนี้เด้อ หน่อใหญ่ๆ อวบๆ ยาวๆ อย่างนี้แหละประโยชน์ของขี้งัว มีประโยชน์ทั้งนั้นแหละ อันนี้ดีนะ ฝนทิ้งช่วง ช่วงนี้ ไม่งั้นออกหลายกว่านี้อีก ไม่ได้คุยหรอก หักจะคุยจักหน่อย <laughs> เอาออกหลายจริงๆได้ทุกคน อันนี้เราจะเอาไว้จับ ปลายมันเราก็จะเอาไว้จับ เราก็จะไม่ตัดเนาะ เสร็จแล้วบัดทีนี้ เอาหมดเลยบ่ตา มันหลายเด้ เดี๋ยว อันแหนงนี่ต้องตัดออกทุกคน ไม่งั้นแย่งอาหารกิน อันนี้ก็ยาวแล้ว ยาวก็เอา เพราะว่าเราจะไม่ให้เขาขึ้นเป็นลำมีบางอันนะที่ว่า มันน้อยเนาะมันไม่พอจะมาเอาไปเผาก็เลย ปล่อยทิ้งไว้ยาวปื๊ด ขึ้นบนวิเวกโวเวพู้นแหละ นี่ได้แล้วทุกคนเห็นไหม มีแต่หน่อใหญ่ๆยาวๆเดี๋ยวเราจะไปเอาทำการเผากันเนาะ อู้อันนี้ใหญ่แต่อันนี้นะ จะเอาไปทั้งเพียเลยแหละไปเผา <laughs> โอ้ยหนัก เอา เผาแบบนี้แหละหน่อไม้เผาป้ายา นี่คือบ้านคือเมืองเขาหรอก เออ นอนไป <laughs> อ๋อเผาแบบบ้านๆเราเนาะจะไปเรื่องอะไรมากมายนักหนีนักหนาแล้วก็เอาฟืนซุ้มใส่อีกก็เรียบร้อย เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์ตอนที่เขาสุกไหมโอ้ยหอมกรุบเกลื่อน อย่างนี้แหละเขาเผาอย่างนี้แหละเขาไม่มี การว่าสิโอ้ยย่านใหม่บ่ต้องย่านยิ่งใหม่ยิ่งดียิ่งหอม เนาะ เดี๋ยวก่อนเหลืออีกหน่อหนึ่งอยู่ไหนอะ หน่อยาว นี่หน่อนี้ ไม่ยาวหรอกอันนี้สั่นปุลุปุลุ นี่ วิธีการเผาหน่อไม้ ไฟดับหมด <laughs> อิ๊ว คักกินเนาะ เผาเสร็จแล้วทุกคนเลยจนมืดจนค่ำ หน่อไม้มันใหญ่เนาะมันก็เลยต้องเผายากนิดหนึ่ง มืดแล้วมืดแล้วเราก็จะเอาออกเดี๋ยวไปปอกหน้าบ้านกัน โอ้ย นั่นจับไฟแล้ว มันมองไม่เห็นเนาะ มันมืดเดี๋ยวนี้ เนี่ยอยากของไม่น่าอยากนะเนาะแล้วมันก็เสบนั่นนะ จับเอาไฟเถอะเนี่ยโอ้ยของทรมาน เจ็บ ป้านเผาไฟไอ้ป้านเผาไอ้นั่นเลย ป้านเผาไอ้มัน อันนี้น่าจะไหมนี่ อันไหนอีกล่ะบัดทีนี้ นี่อยู่นี่เดี๋ยวหาไม้ก่อน หาไม้ก่อนเด้อ มืดหูมืดตาแล้วเด้บัดทีนี้ โอ้จับไฟก่อนนะ จับไฟนี่ ยังอันนั้นก็น่าจะใช่ใหม่เลย อันนี้นี่ นี่เออ หน่อหน่อยไปไหนวะ หน่อสันอุปุไปไหนวะ นี่มั้งนี่ ตอนนี้ หมด เราเอ้ยอย่าระวังเหยียบระวังเหยียบ ไหนล่ะบัดนี้ ฮ้อนนี่ อันนี้ใหม่เลย <laughs> อันนี้ก็น่าจะไหม้ไม่เหลือ แต่เหลือให้กินอยู่หรอก แต่ไหม้อย่างนี้แหละแซ่บ เดี๋ยวก่อนเด้อ โอ้ย ไหม้ถูกไอ้นั่น ไหม้ถูกหน้าเจ้าของ นี่ มันฮ้อนแหมทุกคน เออ มันมืด มันค่ำ ไปงานหลายอย่าง เราไปตัดหญ้าให้งัวด้วย เราก็ปล่อยอันนี้ให้เขาเผากันเอง <laughs> ให้ไฟเผา มันก็เลยไหม้เนาะ ไม่เป็นไร เรากินได้หรอก เพราะว่ามันหลายหน่อเนาะ อันนี้ก็ไหม้ <laughs> เผาหน่อไม้ทิ้งเอาไว้ เสร็จแล้ว หมดหรือยังก็ไม่รู้นี่ หมดยังตา น่าจะหมดแล้วแหละ ไม่ใช่นะ หมดแล้วนะ มันไม่มีหน่อน้อยดอก มันมีแค่รุ่นนี้แหละ ไป เดี๋ยวเราจะไปทำการปอกอยู่หน้าบ้าน เพราะว่ามืดแล้วมองไม่เห็น ไป มา มาหน้าบ้านแล้วทุกคนเลย มืด ว้าย มันฮ้อนแท้ละเฮ้ย ของมันออกจากไฟเนาะ มันก็ฮ้อนแล้วเว้ย ว้าย กินของยากก็อย่างนี้แหละ ต้องทนเอา ไหม้ก็ไหม้ เนี่ย เราก็บอกว่า โอ้ย ร้อน ทุกคนร้อน บ่แม่นธรรมดาเด้ ปอกไป มันต้องใจเย็นนะ มันทำอะไรไม่ได้ดอก เพราะมันฮ้อน มาช่วยปอกเบิ่งเด้อ ใครก็ได้ ใครอยากกินก็ได้ เดี๋ยวจะปอกให้เบิ่ง นี่ทุกคนเอ้ย แล้วแล้ว นี่ต้องให้ได้หน่อแบบนี้ไหม จังจะดีเนาะ เพราะว่าเขาไหม้หมดเลย เราก็มาลอกลอกลอก อันนี้ยังไม่เสร็จดอกเด้อทุกคนเด้อ ยังไม่เสร็จ รออีก เอาไปล้าง ไปทำความสะอาด ลอกออกให้หมด แล้วก็ขูดขูดขูดนี่ออก แล้วก็เสี้ยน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  เออ ทำเหมือนรอบนั่นแหละ แต่อันนี้ยังไม่เสร็จ นี่หน่อนี่ หู้ กำลังกิน โอเคจ้า สำหรับคลิปนี้แค่นี้แหละ <laughs> อยากพูดดังก็ดังดังเด้ทุกคนเนาะ อ่ะ ส่ำนี้แหละ เดี๋ยวจะยาวโพดเนาะ นี่ ประมาณนี้ หน่อไม้เรา หน่อไม้เผาเราจบแล้วจ้า หมดแล้วจ้า ได้อีกเรื่อยๆ นั่นแหละ เดี๋ยวมาทำอีกต่อเนาะ ตอนนี้ก็แค่นี้แหละจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย อันนี้คือสิไหม้แท้